ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 14 ของเดือนกันยายนปี 2566 วันนี้เป็นวันพระ แรม 14 ค่ำของเดือน 9 เป็นประเพณีของพี่น้องทางชาวภาคอิสาน นะก็เรียกว่าบุญประดับดิน ก็คือเอาข้าวเอาอาหาร จะเป็นขนมข้าวต้ม รวมไปถึงหมากพลู ว่ายุคนี้ก็มีเครื่องดื่มไปด้วยนะ <coughs> ก็จะเอาไปวางไว้บนดิน ตามสวนตามไร่ตามนาหรือ ข้างกำแพงวัดหรือที่ <coughs> มีกระดูกของบรรพบุรุษอยู่ ในความหมายเหล่านี้มันเป็นประเพณี ในพระไตรปิฎกก็ไปหาดูอยู่ ก็ไม่มีบอกว่าบุญประดับดินแต่มี พูดถึงทำพลีกรรม ในทิศหกที่พระเจ้าทรงตรัสว่า บุตรเมื่อ รู้ว่ามารดาบิดามีบุญคุณกับตนเนี่ย <coughs> ก็เลี้ยงดูท่านช่วยทำกิจของท่าน ดำรงตนให้สมควรแก่วงศกุลนะ แล้วก็ <coughs> เมื่อ ท่านเจ็บป่วยก็ไปพาไปรักษา เมื่อถึงคราวท่านตายแล้วก็เพิ่มทักษิณาทานให้ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเพิ่มบุญนะ ก็มีตัวนี้เป็นโครงข้าวได้ <coughs> นั้นบุญประดับดิน ก็เกิดขึ้นนะทุกสิ้นเดือนเดือน 10เดือน 9ทุกเดือน 9นะ เดือน 10ก็จะไปพูดถึงเรื่องศาสตร์นะ ทีนี้ ในเรื่องของทักษิณาทาน เป้าหมายจริงๆก็คือ ทำทานเพื่อผู้ตาย เขาจะทำอาหาร ตามที่ผู้ได้เสียชีวิตไปนั้นชอบอะไรก็จะทำสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ ต้นไม้บ้างหัวไร่ไปนาบ้าง หรือแม้กระทั่ง ที่กระดูกที่กำแพงวัดก็มีอย่างเงี้ย <coughs> นั่นก็คือการเพิ่มทักษิณาทานนั่นเองอุทิศให้เปรต เปตะเปตะแปลว่าผู้ตายไปแล้วเนี่ยได้ รอญาติพี่น้องทำบุญอุทิศให้นะ บางที่ก็ทำไปแล้วตั้งแต่ตี 3ตี 4นะ อันนี้เป็นประเพณีทางอิสานนะ อันเราทั้งหลายก็คงจะเห็นประจำทุกปีทุกปีแหละ แต่เนื้อแท้ของการนำบุญเรียกว่าทำบุญประดับดินก็คือ เป็นการสำนึกถึงบุญคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ได้ให้ข้าวให้น้ำให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยไปจนถึงให้ความรู้ให้การศึกษา ให้บ้านเล็กที่ให้แผ่นดินเราอยู่เราก็นึกถึงบุญคุณท่าน ก็เลยทำทักษิณาทานที่เรียกว่า เอาข้าวไปวางไว้บนดินนะ แล้วก็บ่นเพ้อไปตามเรื่อง ว่าขอ <coughs> พ่อแม่คนนั้นคนนี้จงมา รับเอาส่วนบุญนี้อย่างเงี้ย <coughs> ส่วนเขาจะได้หรือไม่ได้ก็พระเจ้าก็ทรงตรัสไว้อยู่ในสอง ฐานะคือหนึ่ง อยู่ในฐานะคือรับได้กับอฐานะคือรับไม่ได้ ฐานะคือรับได้ก็คือญาติพี่น้องของเรา เสียชีวิตไปไปเกิดเป็นเปรต เปตะเนี่ยเปตะตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตเปรตนี่รออาหารจากญาติพี่น้อง ก็จะได้ ถ้าไปอยู่ในกลุ่มอาฐานะคือไม่ได้ก็คือไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นมนุษย์ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์นรกเราทำบุญแล้ว เขาก็ไม่ได้รับเพราะว่าอยู่ในอาฐานะนะ กรณีพราหมณ์ก็ไปถามพระเจ้าเอ้าแล้วเราอุทิศให้ญาติคนนี้แล้วญาติของเราไม่ได้แล้วใครจะได้อีกเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเรายังมีญาติอีก อ้าวญาติคนไหนเราก็รู้จักแต่ญาติของเรานี่แหละนะ พระเจ้าก็ทรงยกอุปมาญาติของเรานั้นนับไป7ชั่วตระกูล นับเข้าไปขึ้นไปข้างบน3นะปู่ย่าตาทวดนี่แหละ ลงมาข้างล่างอีก3เราอยู่ตรงกลาง รวมแล้วเป็น7ชั้นตระกูลนี่แหละพระองค์ทรงเรียกว่าญาติ ฉะนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าไม่มีเลยนะที่เราไม่เคยเป็นญาติกัน เพียงแต่เราไม่รู้จักเท่านั้นอย่างเงี้ย <coughs> ผมก็ทรงบอกว่าพราหมณ์จงให้เถิดเพิ่มทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ ตายไปแล้วนะ เอาถ้าเกิดญาติของเราไม่ตายเป็นเปรตแล้ว พระองค์ทรงตรัสว่าหาไม่ได้คือมันไม่มี ต้องมีสักคนหนึ่งใน7ชั้นตระกูลที่ไปเกิดเป็นเปรตอย่างเงี้ย แล้วพราหมณ์ก็ถามอีกถ้ามันไม่มีจริงๆแล้วพระเจ้าว่า ทานที่เราให้นั้นเมื่อไม่มีผู้รับแล้ว ก็ย่อมตกเป็นของผู้ที่ให้ เปรียบเหมือนแขกที่มาเยี่ยมเยือนบ้านเรา เรานำน้ำนำข้าวนำอาหารไปให้แขกนั้นไม่กินไม่รับประทานเราก็เก็บเป็นของตัวเรา พราหมณ์เอ๋ยท่านจงให้ทานเถิดเห็นไหมฮะ <coughs> งั้นนี่คือในพระไตรปิฎก เราก็มีปรากฏขึ้นอีกในสมัยก่อนโน้นมีป่าช้า ป่าช้าก็คือป่าที่เขาเอาไปทิ้งศพเขาไม่มีเผานะสมัยก่อนมันไม่มีพื้นดิน ไม่มีที่เผา เขาก็เอาไปทิ้งในป่าเอาผ้าพันพันพันตัวแล้วก็ไปทิ้งในป่า แล้วลูกหลานคิดถึงก็เอาข้าวเนี่ยไปวางไว้ที่ กระดูกหรือที่ศพของพ่อของแม่นะ พระภิกษุเห็นว่ามันเป็นอาหารดียังมีประโยชน์อยู่ ก็ไปหยิบไปเอามาฉันอย่างเงี้ย กลุ่มพวกพราหมณ์นั้นก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระสมณะ ศิษย์ของสมณะโคดมมาลักอาหารของคนตายไปกินอย่างเงี้ย พระเจ้าก็เลยบัญญัติห้ามภิกษุ ไปเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตนะถ้าภิกษุฝ่าฝืนก็ปรับอาบัติ อาบัติปาจิตตีและอาบัติหลายหลายตัวนะ แล้วก็เลยเป็นข้อห้ามห้ามภิกษุไป รับเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้มันผิดศีลด้วยอย่างเงี้ย หมู่ภิกษุก็บอกว่าคนตายเขาไม่กินนะ อาหารมาวางไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์มี เราเห็นประโยชน์ก็เลยจะเอามาฉันเอามากินนะ แต่ว่าประโยชน์ของอาหารที่โยมไปวาง บนดินนะพระเจ้าว่ามีประโยชน์น้อย นะสู้กับเอามาให้คน เอามาถวายแก่สมณะให้คนยากคนจนมีประโยชน์มาก เราก็จะเห็นขนม งานบุญประดับดินที่โยมไปวางไว้ ก็มีประโยชน์กับมดบ้างสุนัขบ้างหมาแมวบ้าง สุนัขหมาแมวบ้างนกก็มีส่วนน้อย แต่ส่วนมากก็จะบูดจะเน่าไป แล้วก็มีประโยชน์สำหรับมดแล้วก็เป็นปุ๋ยของแผ่นดินอย่างเงี้ย อันนี้พระองค์ทรงสอนให้เรา แล้วก็ทรงตรัสว่าอานิสงส์ของการให้ทานเนี่ย พระเจ้าทรงตรัสว่าให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์100 กัปนะ ให้ทานแก่หมู่มนุษย์ด้วยกันเป็นผู้ทุศีลมีอานิสงส์1,000 กัป ให้ทานแก่ผู้มีศีล อานิสงส์มี100,000 โกฏกัปนะ ให้ทานแก่พระโสดาบันหรืออรหันต์นับไม่ได้ ทรงจัดลำดับแห่งการให้ทานนะ อันนี้ก็ถึงยังไงก็ตามทานที่เราให้มีผลแก่ผู้ให้ พระเจ้าทรงตรัสว่าผู้ที่ให้ทานผลแห่งทานย่อมตาม ส่งผลถึงเขาแม้กระทั่งไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีโภคทรัพย์ มาก เป็นมนุษย์ที่ข่มมนุษย์ผู้ไม่ให้ทาน นะไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มี รัศมีมากใช่ไหม ไปบวชเป็นพระก็เป็นพระที่มีเอกลาภมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วจบตรงนั้น แต่ทานนี้ยังส่งผลไปอีกพระเจ้าตรัสว่ายังส่งผลต่อไปอีก ถ้าแม้มนุษย์คนนั้นเป็นผู้ทุศีลแต่มีทาน ตายไปไปเกิดเป็นสุนัขหมาแมวโคหมาหรือวัว หรืองูก็ตาม ทานนี้ยังส่งผล ให้สัตว์นั้นได้อยู่อย่างมีความสุข โยมคงเห็นเขาเลี้ยงนกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงงู อย่างมีความสุขพระเจ้าทานนี้ก็ตามไปให้ผล แต่โชคไม่ดีไม่ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุเราไม่เห็นโทษอะไรจองจำที่ยาวนาน เหมือนกับการไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเลย เพราะเมื่อไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วทานก็ทำไม่ได้ แล้วก็ตกอยู่ในกลุ่มโมหะโอกาสจะหลุดจากความเป็นสัตว์ยาก ยากกว่าการไปตกนรกเสียอีกเนี่ย พุทธเจ้าต่างๆเนี่ยเครื่องจองจำ นั้นเราทั้งหลายญาติโยมเมื่อนึกถึงบุญคุณผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราก็มาเพิ่มทักษิณาหาทานให้ ในบทสวดนะอาทาสิเมอากาสิเมญาติมิตาสขาจะเมนะ บุคคลที่เป็นญาติก็ตามเป็นเพื่อนก็ตามนะ ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยได้กระทำสิ่งนี้กับเราได้ให้สิ่งนี้กับเรา เรานึกถึงแล้วก็เลยคิดตอบแทนในบทสวดก็ มีว่าอย่างนี้แต่พอดีมันเป็นภาษาบาลี ถ้าบางที่เขาก็ <coughs> จะมีสวดแปลก็จะได้รู้เหมือนกันนะ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย การเพิ่มทักษิณาทานก็เป็นการสร้างความดี อย่าลืมนะว่าในส่วนกุศลแห่งความดี เมื่อเราทำบ่อยทำมาก ก็เป็นประโยชน์แก่ผู้ให้ผู้ทำนั่นแหละ ผลนั้นก็ ทำให้ผู้ที่ให้เนี่ยได้อายุได้วรรณะได้สุขะได้พละ ได้กล่าวไว้แล้วเรื่องเบญจพรปัญจพรเนี่ย นั่นผู้ใดปรารถนาความเป็นผู้มีโภคทรัพย์มากมีอายุมากพระองค์ก็ทรงตรัสว่าหมั่นให้ทาน ทั้งให้วัตถุเป็นทานให้อภัยทาน แล้วก็ถ้าอยากมีปัญญามากมีปัญญาใหญ่มีความรู้เฉียบแหลม พระเจ้าหมั่นสมาทานศีล เพราะเมื่อมีศีลจะมีปัญญา ปัญญากับศีลเป็นของเสมอกัน ที่ใดมีปัญญาที่นั่นก็มีศีลที่ใดมีศีลที่นั่นก็มีปัญญาเห็นไหมฮะ อันพระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละ ผู้ใดตั้งใจสมาทานศีลเป็นปฐมทานเป็นอเวรทาน เป็นสังฆทานเป็นการให้ทานโดยไม่มีประมาณนะ ก็ยิ่งกว่าไปซื้อโวโคกระบือหรือไปปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรทั้งหลายอีกถ้าเราตั้งใจสมาทานศีลแล้ว ชื่อว่าเป็นการให้อภัยทาน ก็ขอโมทนากับญาติโยมวันนี้ก็เชิญชวนไปทำบุญไปให้ทานที่วัด แต่ว่ามันไม่ใช่วันหยุด หมู่ข้าราชการหรือหมู่ที่ทำงานก็คงไม่มีโอกาสได้มานะ แต่หมู่ที่มีอยู่ก็มา แล้วก็วันนี้ช่วงตอนเย็นก็จะพาสวดมนต์ พานั่งสมาธิ ที่วัดก็ทำมา เดือนกว่าแล้วนะครับก็เชิญชวนญาติโยม แล้วก็เริ่มสวดมนต์ตั้งแต่6 โมงไปถึงทุ่มหนึ่งก็ พอดีนะ ได้ฝึกขัดเกลาจิตใจให้มั่นคงหนักแน่น เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็เรื่องของศีลยังไม่หวั่นไหว ทำสี่ประการนี้พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าเนี่ยสามารถพ้นจากนรกสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ นั่นก็เราก็ทำไปสินะเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเหตุอย่างนี้แล้ว ก็ทำสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ดี เราสร้างกุศลฟังแต่เรื่องกุศล เรื่องที่ไม่ดีที่เป็นอกุศลก็หยุดหยุดไป เรื่องคนนั้นคนนี้มันฆ่ากันมันทะเลาะกัน หยุดเถอะ เรื่องนี้กำลังดังกำลังฮิตแล้วก็เรื่องของเขา กรรมมันให้ผลแล้วไง คนเมื่อเขาทำกรรมสิ่งใดไว้กรรมนั้นย่อมติดตามผลเขาย่อมติดตามเขา เหมือนเงาติดตามตัว เขาเมื่อทำกรรมชั่วแล้วความชั่วนั้นเป็นวิปฏิสารทำให้จิตใจของเขาร้อนรุ่ม เขาจะไปอยู่ในป่าในถ้ำในเขาในกลางทะเลในอากาศเขาก็มีแต่วิปฏิสารนี่แหละทิ่มแทง คนอื่นอาจจะยังไม่รู้แต่ตัวเขาน่ะจะถูกทิ่มแทง พระเจ้าทรงตรัสว่ากรรมที่ไม่ดีเนี่ยทิ่มแทงจิตเขา ทำให้เขาได้รับความทุกข์ลำบาก ก็มีนรกสัตว์เดรัจฉานและเปรตวิสัยเป็นที่หวังนะ อันเราทั้งหลายก็มาทำแต่สิ่งที่ดี เราก็มีสุคติเป็นที่หวังนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด6ท่านด้วยกัน มีโอกาสไปทำบุญก็ไป ถ้าไม่มีโอกาสไปก็นั่งสมาธิ พระเจ้าการเจริญสมาธิ นะเป็นเรื่องของการทำกุศลทำ กรรมหนักฝ่ายดีนะทำไปเรื่อยก็แก้กรรมชั่วได้ ขอโมทนาขอเจริญพร